ช่วยคิดช่วยทำโดยเฟอร์เมนเต้ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำนะคะ วันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นรุนแรงเป็นที่จับตากันทั่วโลกทีเดียวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ภูเขาไฟ ใต้พื้นน้ำเนี่ยมันระเบิดปะทุขึ้นมานะคะ ที่ประเทศตองกา แล้วทำให้เกิดคลื่นสึนามิ แล้วก็มีแรงสะเทือนไปหลายๆประเทศที่อยู่รอบๆในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ หลายคนยังบอกว่าเฮ้ยจะมาถึงเมืองไทยไหม ก็เลยมีรายงานว่ามาถึงห่างจากนราธิวาสเกือบหมื่นกิโลเมตรเนี่ยนะคะ ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไร แต่ปรากฏการณ์นี้มันบ่งบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ทราบก็มีอีกหลายประเทศในโลกนี้ที่รอระเบิดเวลาใต้พื้นพิภพที่มันจะระเบิดออกมายกตัวอย่างเช่นที่ญี่ปุ่น วันนี้มีโอกาสได้เรียนเชิญนะคะ อาจารย์ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านดาราศาสตร์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติมาคุยกับเราค่ะ อาจารย์ดร.มติพลตั้งมติธรรม สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์จริงๆเรื่องข่าวตองก้าที่มีเรื่องภูเขาไฟระเบิดเนี่ยจำได้ว่าเคยอ่านข่าวเรื่องนี้ไปเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็จริงๆจริงๆขึ้นชื่อว่าภูเขาไฟนะครับส่วนภูเขาไฟเขาจะมีเป็น active ใช่ไหมกำลังคุกรุ่นอยู่กับ
ค่ะ
dormant นะครับก็คือดับไปแล้วนะครับซึ่งภูเขาไฟปกติถ้ามัน
ค่ะ ค่ะ
active เนี่ยถ้ามันคุกรุ่นอยู่เนี่ยมันสามารถ active ได้เป็นล้านล้านปีนะครับเพราะฉะนั้น5ปีที่แล้วไม่แปลกใจอะไรถ้าจะมีนะครับก็คือ active มันก็คือมันก็จะมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีมันไม่เคยดับสนิทซะทีเดียวส่วนมากนะครับมันก็จะมีระเบิดอยู่ที่ระเบิดเล็กระเบิดน้อยอย่างที่ไม่ที่พูดทางญี่ปุ่นฟูจิอย่างเงี้ยก็คือ
อืม ค่ะ
active มาตลอดนะครับก็คือ active อยู่
อืมค่ะ
มีระบบแมกมาที่ข้างในที่ยังทำงานได้อยู่นะครับก็อยู่ที่ว่ามันจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อืม ค่ะอาจารย์อย่างตองก้าเองนี่แปลว่าเป็นสิ่งที่
ครับ
นักธรณีวิทยาเขาประเมินใช่ไหมก็ต้องเป็นนักธรณีวิทยาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
ต้องประเมินกันไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีโอกาสระเบิดขึ้น ในช่วงเวลาไหนอย่างไรถูกไหมคะอาจารย์
ครับก็ครับจริงๆ จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่นักธรณีวิทยาโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นจะพูดได้ในฟิสิกส์ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าครับก็ทั่วๆไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวภูเขาไฟเองเนี่ยนะครับ มันระเบิดอยู่แล้วนะครับเรียกว่าระเบิดอยู่แล้วเลยเพียงแต่เราอาจจะไม่รู้ว่า
ค่ะ
มันจะระเบิดมากระเบิดน้อยเท่านั้นเองเรารู้อยู่แล้วว่ามันระเบิดก็คือคำว่าระเบิดนี่ก็อยู่ที่ว่ายังไงอีกคือลาวามันก็ออกมาเรื่อยๆมันมีระบบลาวาที่ไหลเลี้ยงอยู่มันจะค่อยๆระเบิดออกมาตูมเดียวใหญ่ขึ้นแล้วระเบิดขึ้นมาข้างบนหรือออกข้างๆหรือยังไงอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีงานวิจัยทางธรณีวิทยาที่ค่อนข้าง
อ่า เออ ค่ะ ค่ะ
เต็มค่อนข้าง ดุเดือดกันทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่สามารถทำนายได้นะทุกวันแม้กระทั่งเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับภูเขาไฟมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจะให้ไปถึงขั้นทำนายว่ามันจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่อะไรมันก็กำลังมีอะไรใหม่ๆที่เซอร์ไพรส์เราอยู่เสมอ
เออ
ครับ
อืมคือสรุปก็คือว่าภัยธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยเกี่ยวกับเรื่องของภูเขาไฟระเบิดเมื่อไหร่หรือว่าแผ่นดินไหว เมื่อไหร่ซึ่งจะเกิดสึนามิเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่มีวิทยาการที่สามารถจะ คำนวณ คาดการณ์ล่วงหน้าได้ที่แม่นยำที่สุดไม่มีถูกไหมอาจารย์
คือก็มีได้คร่าวๆนะครับแต่ถ้าจะให้แม่นยำถึงขนาดว่าจะเกิดขึ้นนะ10 โมง10 นาฬิการะเบิดเท่านี้เป็นพลังงานปริมาณเท่านี้อันนี้ยังไม่มีถึงขนาดนั้นแน่นอนเป็นไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ดาราศาสตร์ยังมีความแม่นยำกว่าใช่ไหมคะอาจารย์
ดาราศาสตร์ถ้าพูดถึงการระเบิดอย่างซูเปอร์โนวาเราก็ทำนายไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเราไม่มีทางรู้ว่าดาวจะระเบิดเมื่อไหร่นะครับเรารู้อย่างบีเทลจุสอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันใกล้จะระเบิดเต็มทีแล้วนะครับแต่คำว่าใกล้จะระเบิดเต็มทีนี่คืออาจจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้หรืออาจจะเกิดขึ้นอีก1
อ๋อ อืม
ล้านปีหลังจากนี้
อ๋ออันนี้คือใกล้กันเหรอคะใช่ใกล้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือใกล้แล้วนี่คือใกล้มากแล้วนะครับทางดาราศาสตร์เพราะว่าดาวมีอายุอยู่เป็นพันล้านปี นะครับซึ่งจริงๆเทียบ
อ๋อ
time scale กับภูเขาไฟก็ไม่ได้ต่างกันมากภูเขาไฟนี่ก็บางทีก็อาจจะเป็นแสนแสนปีเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะระเบิดภายในเมื่อไหร่นะครับอย่าง
อ้าวอย่า
ครับผม
เออค่ะอย่างที่แบบฟูจิบอกว่าภายใน50ปี จะระเบิด
โอ้ไม่น่าจะ50 ปีนะครับน่าจะมากน่าจะนานกว่านั้นน่าจะเป็นหลักร้อยพันหรือหมื่นหรืออาจจะแสนปีด้วยซ้ำที่เมื่อไหร่ก็ตามครับ
น่าจะนานกว่านั้น โอ้จริงเหรอคะอาจารย์ เห็นคนญี่ปุ่นก็จะพูด
มันทำนายยากมาก
อ๋อเห็นคนญี่ปุ่นจะ
มันก็เกิดขึ้นได้แล้วอยู่ที่ว่าจะระเบิดใหญ่แค่ไหนด้วยจะใหญ่แบบ ตูมเดียวหายไปทั้งลูกหรือเปล่าก็ไม่แน่มันอันนี้ทำนายยากกว่านะครับ
อื ม ค่ะเพราะอย่างตองก้าเองก็ เดี๋ยวก็ระเบิดช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปหลายปีแล้วก็ระเบิดทีนี่มันเกิดขึ้นมาเป็นแผ่นดินใหม่ขึ้นมาได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ครับผมใช่ครับ
อย่างกรณีที่เกาะที่เกิดภูเขาไฟปะทุขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยก็เป็นแผ่นดินที่เกิดมาจากภูเขาไฟปะทุมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็คือภูเขาไฟมันระเบิดออกมามันก็จริงๆจริงๆเป็นภูเขาไฟใต้น้ำมันก็ระเบิดมันก็ค่อยๆถมดินขึ้นมาเรื่อยๆจนออกมาเป็นเกาะใช่ไหมครับจริงๆมันมีเกาะอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับจริงชื่อมันเนี่ยชื่อมันโอ้โหชื่อมันยาวๆเนี่ยหัวตองกาเพราะมัน
อืม อ่า ชื่อยาว ฮังก้าตองก้าฮังก้าฮาอาอา อาไอโอ
เพราะว่ามันมีสองเกาะที่มันรวมกันเป็นเกาะเดียวไปแล้วมันก็เลยเป็นชื่อนี้นะครับมันมาจากเกาะหลายๆเกาะมันรวมๆกันนะครับมันก็มาจากอย่างนี้ซึ่งจริงๆภูเขาไฟกับการเกิดใหม่โดยเฉพาะภูเขาไฟในกลางมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรใหม่มากอย่างหนึ่งที่อันนึงที่ดังมากๆที่เราคุ้นเคยน่าจะคุ้นเคยดีคือหมู่เกาะฮาวาย
ยาวมาก อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ อ่าฮาวายอ่าค่ะ
นะครับ ถ้าเราดูแผนที่ฮาวายเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นเกาะเรียงๆกันเล็กๆไปใหญ่
อาๆ
นะครับมันจะเหมือนคล้ายๆเหมือนกับเป็นหยดๆมีทะเลอยู่แล้วก็มีใครเอาดินไปหยดๆไว้แล้วก้อนใหญ่ก้อนขวาสุดก็จะใหญ่สุด
ค่ะ อาๆๆ ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปบุกเกาะฮาวายเราไป ลงไปแต่ละเกาะแล้วเราเอาหินมาวิเคราะห์หาอายุนะครับเราจะพบว่ายิ่งไอเกาะทางตะวันตกเฉียงเหนือที่มันเล็กๆลงไปเนี่ยอายุมันยิ่งเก่าแก่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเกาะที่ใหม่สุดชื่อเกาะใหญ่สุดบิ๊กไอแลนด์หรือที่เกาะฮาวายนั่นเองนะชื่อมาของหมู่เกาะนะครับ
อื ม ค่ะ
ที่มันมีภูเขาไฟนะตอนนี้เป็นภูเขาเกาะที่ใหม่สุดเพราะกำลังเกิดนะตอนนี้เลยผมเคยไปฮาวายมาเมื่อ2-3 ปีที่แล้วนะครับก็เห็น
ค่ะ
เคย นั่งเฮลิคอปเตอร์เห็นลาวาไหลตอนนั้นมี fissure ใหม่มีรอยแยกใหม่เปิดมาลาวาอยู่ดีเปลี่ยนทิศทางนะครับบ้านคน้มีเคยเห็นบ้านคนหลังหนึ่งมีลาวาล้อมเลยขนาบซ้ายขวา
โอ อุ๊ย น่ากลัวมากอา
นะครับ ครับน่ากลัวมากก็คือคนก็ไม่มีที่อยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็นั่งเรือเห็นลาวาไหลลงทะเลนะเป็นแบบพื้นแผ่นดินใหม่เลยลาวาไหลลงทะเลเกิดเป็นแผ่นดินกำลังงอกออกมานั่งจำได้ผมนั่งเรือแล้วผมก็ถามกัปตันว่านี่คือแบบตรงนี้เป็นที่เดียวของเกาะเลยหรือเปล่าที่ลาวาไหลลงทะเลเขาก็กัปตันก็บอกว่าที่เดียวในโลกณตอนนั้น
อืม อ๋อ
คือมีมันไม่ได้เกิดขึ้นเยอะๆนะครับคือสภาพที่อย่างฮาวายเนี่ยมันเป็นพิเศษตรงที่ว่าลาวามันไหลช้าๆมันค่อยๆออกมานะครับมันไม่ได้ระเบิดตูมมาทีเดียวอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันเกิดมันเป็นเกาะมันกำลังขยายตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าฮาวายมันเป็นเกาะอายุต่างๆกันเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปกติพื้นโลกมันจะมีความร้อนอยู่ข้างใต้พื้นโลกอยู่แล้ว
ค่ะๆๆๆ อืม ค่ะค่ะ
นะสิ่งที่เราอยู่มันคือเรียกว่าเปลือกโลกนะครับมันเป็นแผ่นหินเบาๆที่เบามากเทียบกับแมกมาข้างใต้นะครับแล้วที่มันลอยอยู่นิดหนึ่งแล้วบางทีเปลือกโลกมันจะมีรอยแยกนะฮะอย่างกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรียกว่า
ค่ะ อืม
Ring of Fire รอบๆแปซิฟิกนะครับเป็นรอยแยก
ค่ะ
เปลือกโลกที่จะเกิดภูเขาไฟเยอะแต่อย่างฮาวายเนี่ยเป็นกรณีพิเศษอันหนึ่งมันไม่ได้ตรงรอยแยกแต่ว่ามันเขาเรียกว่า hot spot คือเหมือนกับ
ค่ะ
นึกภาพว่าเหมือนกับเวลาไปต้มหม้อสุกี้มันจะมีจุดที่มันร้อนเป็นพิเศษใช่ไหม
ร้อนที่สุดอ่าร้อนที่สุดอ่า
ร้อนที่สุดที่มันมักจะมีแบบฟองอากาศปุดๆออกมาอะไรประมาณคล้ายๆอย่างนั้นนะครับมันจะมีจุดที่มันร้อนที่สุดแล้วมันก็ดันขึ้นมามันก็เลยดันขึ้นมาเป็นภูเขาไฟทีนี้สิ่งที่มันทำให้มันพิเศษของฮาวายเนี่ยนะครับเพราะว่าคือระหว่างที่มันดัน
อ๋อ
hotspot อยู่ที่เดิมแต่ว่าไอ้เปลือกโลกข้างบนมันเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลยเกิดเกาะขึ้นมาแล้วเกาะมันก็เลื่อนออกไปจาก hotspot ก็เกิดเกาะใหม่
อ่าอ่าอ่าค่ะนึกออก เลื่อนไปเรื่อยๆอ่าก็ขึ้นมาใหม่อ่า
ขึ้นมาใหม่แล้วก็เลยเห็นเป็นเกาะหมู่เกาะเรียงกันนะครับจากเกาะใหม่สุดไปเกาะเก่าแก่แล้วยิ่งเก่าแก่เราก็จะเห็นว่าเกาะมันก็ผุพังลงไปเรื่อยๆเพราะโดนฝนชะก่อนอะไรลงไปพวกนี้ใช้เวลาเป็นหลักล้านล้านปีนะครับหลายล้านปีมาก
อ่าอ่าอ่า อ๋อมันก็คือ เกิดเกิดดับเกิดดับเกิดแบบ
ๆใช่เกิดมาแล้วก็พังจุก่อนลงทะเลไปนะเป็นหมู่เกาะนี่
นี้ พังไปเออ แต่มันก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะอาจารย์
ใช่มันก็เป็นกลไกธรรมชาตินะครับอันนี้ถ้าพูดถึงอันนี้วกเข้าเรื่องดาราศาสตร์นิดหนึ่งถ้าได้เป็นนะฮะเพราะว่าจริงๆผมเป็นสายดาราศาสตร์แล้วก็เราสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้ภูเขาไฟ ไอ้ภูเขาไฟเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่โลกของเรานะครับดาวเคราะห์อื่นๆก็มีนะครับอัน
อ๋อ เคยได้ยินว่านี่มีดาวอังคารใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
มีดาวอังคารใช่ไหมอันนี้เหมือนดาวอังคารใช่ไหมอาจารย์
อย่างที่ดาวอังคารนะครับมันจะมี hotspot เหมือนกันที่มันดันเป็นภูเขาไฟขึ้นมานะครับแต่สิ่งที่มันทำให้มันแตกต่างคือคล้ายๆของฮาวายเลยนะครับคือมี
อ่า ค่ะ
hotspot ดันขึ้นมาภูเขาไฟแล้วก็เป็นภูเขาไฟรูปโล่ฮะ stratovolcano เหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ดาวอังคารต่างจากโลกของเรามากนะจริงๆต้องบอกว่าทำให้โลกของเราต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นทั้งมวลในระบบสุริยะของเราก็คือโลกของเราเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่เราพบว่าที่ทางนักธรณีวิทยาเขาเรียกว่า
อ่า
plate tectonics นะครับคือเรามีแผ่นเปลือกโลกเราเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีแผ่นเปลือกโลกคือพื้นผิวแผ่นเปลือกโลกเราเหมือนกับแผ่นน้ำแข็งที่มันลอยอยู่บนแมกมาร้อนๆร้อนเหลวๆนะครับเป็นแผ่นหินที่ลอยอยู่ลอยไหลไปไหลมาไหลได้นะครับเพราะฉะนั้นฮาวายมันก็เลยเป็นหมู่เกาะแต่ที่ดาวอังคารเนี่ยมันมี
ค่ะ อ่าค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
hotspot แต่มันไม่มีแผ่นเปลือกโลก มันไม่มีแผ่นเปลือกดาวอังคารเพราะฉะนั้นภูเขาไฟมันก็ดันสูงขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นภูเขาเมาท์โอลิมปัสโอลิมปัสมอนนะครับเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในสูงที่สุดในระบบสุริยะ
อ๋อ
อยู่ที่ดาวอังคาร
ในระบบสุริยะนะไม่ใช่ในโลกนี้ในระบบสุริยะเลย
ในระบบสุริยะนะครับที่ดาวอังคารอยู่ที่ดาวอังคารทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่ามันไม่มีแผ่นเปลือกไม่มีเพจ
ไม่มีแผ่นเปลือกโลก
นะครับไม่มีเพจเทคทอนิก
ไม่มีเปลือกโลก
นะครับซึ่ง
อ๋อ
ถ้าเรารวมดาวเคราะห์เข้าไปด้วยนะครับแล้วเรา รวมสิ่งที่มันไม่ใช่ดาวเคราะห์หินเข้าไปด้วยนะครับอย่างเช่นดวงจันทร์นะดวงจันทร์มีดวงจันทร์หลายดวงอย่างเช่นดวงจันทร์ยูโรปาหรือว่าเอนเซเลดัสของดาวพฤหัสดาวเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
มันมีดวงจันทร์ที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่ นะครับอย่างยูโรปาอย่างเงี้ยมันเป็นดวงจันทร์ที่พื้นผิวเป็นน้ำแข็งและเราเชื่อค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าข้างใต้มันมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่ เรามีน้ำข้างใต้
อืมเพราะมันมีน้ำแข็งอ่า
มีของเหลวแต่ข้างบนเป็นน้ำแข็งลอยอยู่แล้วเราก็เห็นรอยแยกน้ำแข็งไหลไปไหลมา
อ่า
คุ้นๆไหมครับ
อ่า
มันเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจากหินเป็นน้ำเท่านั้นเอง
เป็นน้ำแข็งเออเป็นน้ำ
เป็นน้ำแข็งแล้วก็เป็นน้ำแทนที่เป็นแมกมาเป็นน้ำแทนที่จะเป็นเปลือกโลกเป็นหินมันเป็นน้ำแข็ง
อ่า
แล้วนอกจากนั้น
แล้วใครอยู่ได้ไหมอาจารย์
ยังน่าสนใจครับอันนี้เป็นอย่างยูโรปาเนี่ยเป็นที่ที่ น่าจะอาจจะมีสิ่งมีชีวิตมากที่สุดรองจากโลกของเรานะเพราะว่าถ้าข้างใต้มีมหาสมุทรได้อย่างโลกของเราเราก็เคยคิดว่าข้างใต้มหาสมุทรลึกไม่มีแสงสว่างไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตแต่เราดำเดินน้ำลงไปเราพบว่ามีระบบนิเวศ
อืม อ่า เออมีเหมือนถ้ำเหมือนมีถ้ำมีอะไรอยู่ในนั้นในหนัง
มี ปล่องควันออกมาแล้วปล่องควันก็มีแพลงก์ตอนมีหอยปากเป็ดมีปูอะไรที่ทนความร้อนได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันว่าอย่างยูโรป้านี่อาจจะมีนะครับแล้วทีนี้ยูโรป้ามันไม่ได้มีแค่
อ่า อืม
เปลือก ดาวที่เป็นน้ำแข็งลอยไปลอยมาด้วยเราจะพบว่าบางทีตรงรอยแยกเนี่ยรอยแตกเนี่ยมันมีน้ำพุ่งออกมาจากข้างใต้ ก็คือภูเขาไฟน้ำแข็งนั่นเอง
อืมมีแรงดันมีแรงดันมาอุ้ยค่ะอ่า
มัน มีภูเขาไฟน้ำแข็งออกมานะครับแล้วไอ้ภูเขาไฟน้ำแข็งเนี่ยที่มันพ่นออกมาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราพบว่ามันสามารถพ่นน้ำแข็งออกมาแล้วละอองเนี่ยมันเข้าไป
ค่ะค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนของดาวเสาร์ได้ด้วย นะครับ
อืม
ซึ่งในกลไกนี้อาจจะเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้ว่าทำไมดาวเสาร์ถึงมีวงแหวนที่เห็นชัดอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาคิดว่าอนุภาคในวงแหวนดาวเสาร์น่าจะไม่เสถียรอยู่ได้ประมาณสักแสนปีก็ควรจะหายไปถ้ามันสว่างขาวได้ขนาดนี้มันอาจจะมีอะไรเติมอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า
มีอ่า อ่า
นะครับเขาก็เลยนี่เป็นทฤษฎีหนึ่งที่คิดว่าภูเขาไฟน้ำแข็งนั่นเองนะครับ
อืม อาจารย์กำลังจะบอกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตองกาเองเนี่ยมันสามารถเอามาเทียบเคียงเพื่อศึกษา ปรากฏการณ์แบบนี้ในดาวดวงอื่นเช่นดาวอังคารอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับแน่นอนครับ ภูเขาเราศึกษาธรณีวิทยาบนโลกนะการศึกษา
อืม
นักธรณีวิทยาดาวเคราะห์นะครับ planetary geology นะครับเป็นศาสตร์ที่ก็บูมอยู่นะครับยิ่งมีเรามียานสำรวจเอาไว้มากมายซึ่งขึ้นชื่อก็บอกแล้วเป็นนักธรณีวิทยานะครับ
อืม
ผมมีเพื่อนเป็น planetary geologist หลายคนนะครับเขาก็ต้องมีเรียนวิชาธรณีวิทยาเขาก็ต้องไปศึกษาพื้นที่ที่เกิดภูเขาไฟนะบนที่เคยเป็นภูเขาไฟเก่ามี
อืม
lava bed มี lava tube อะไรเงี้ยต้องไปศึกษาพวกนี้เพราะว่ามันเอาไปปรากฏการณ์ใกล้เคียงกันนี้มันเอาไปอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นบนดาวได้แล้วไม่ใช่แค่นั้นการศึกษาปรากฏการณ์บางอย่างบนดาวข้างนอกภูเขาไฟข้างนอกมันก็ช่วยมาบอกเกี่ยวกับโลกเราได้เหมือนกัน
ค่ะ อ
นะครับหรือือย่างปรากฏการณ์อย่างเช่นดาวศุกร์อย่างเงี้ยดาวศุกร์
ม
เป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้เคียงกับโลกขนาดใกล้เคียงกันอยู่ใกล้โลกใกล้ดวงอาทิตย์กว่าโลกนิดเดียวเองนะครับแต่ว่าพื้นผิวร้อนกว่ามากๆร้อนจนตะกั่วหลอมละลายได้
อยู่ไม่ได้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้อืม
นะครับ อยู่ไม่ได้ทั้งหมดนี้นะครับที่มันร้อนกว่ามากเป็นเพราะสิ่งที่นักดาราศาสตร์เราเรียกว่า runaway greenhouse effect นะครับคือปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบกู่ไม่กลับ
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
ม ฟังแล้วน่ากลัวจัง
การศึกษาโลกของเราเนี่ยเราก็มีโลกเราก็มีสภาวะเรือนกระจกเหมือนกันเป็นสิ่งที่เรากำลังน่ากลัวใช่ไหมเรื่องโลกร้อนนะครับการศึกษาโลกของเราเนี่ยมันเหมือนกับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
มีตัวอย่างเดียวให้ศึกษา
อ่า
แต่การศึกษาดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะเนี่ยเรามีตัวอย่างอื่นให้ศึกษาเราสังเกตเห็นว่าจะเป็นยังไงได้ดาวศุกร์ถ้ามีสภาวะการเรือนกระจกมากๆเราอาจจะเป็นอย่างดาวศุกร์มันจะพอมันเริ่มร้อนขึ้นมันก็ทำให้คาร์บอเนตในหินปล่อยออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นมันก็ยิ่งร้อนขึ้นไปอีกมันก็ยิ่งปล่อยมามากขึ้นเขาเรียกว่าการเรือนกระจกแบบกู่ไม่กลับมันก็เลยร้อนขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ อืม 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 อื มค่ะ อืม มันทำให้เราประเมินอนาคตเราได้ ว่าอนาคตถ้าเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เรามีตัวอย่างของดาวอื่นเห็นอยู่แล้ว
ๆใช่ครับก็เป็น อืม ใช่ใช่เลยครับ
เราก็อาจต่อไปเราก็จะอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันร้อนจัดขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นใช่ไหมอาจารย์
อืม อืม ใช่ครับแล้วอย่าง
เราต้องไปหาที่อยู่อื่น
ครับใช่ก็จะไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันดาวศุกร์ก็ยังไม่ได้ดาวอังคารยังไม่ได้ยังไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเอาที่นี่ให้ได้
ไม่รู้จะไปไหน ค่ะ
แล้วอย่างดาวพลูโตก็เหมือนกันนะที่เราเพิ่งเห็นภาพพลูโตมาไม่นานนี้นะครับก็
อ่า อ่าค่ะ
ในทางธรณีวิทยาเนี่ยเราเชื่อว่ายิ่งมีความร้อนอยู่ภายในตัวดาวมากมันก็จะทำให้เกิดกระบวนการภูเขาไฟทำให้ผิวปรับผิวใหม่ใช่ไหมคือในทางธรณีวิทยาดาวเคราะห์เนี่ยเราประเมินอายุพื้นผิวง่ายๆนะครับว่า
อืม
อายุเก่าแก่แค่ไหนก็คือถ้าเก่ามากก็จะมีหลุมอุกกาบาตมากถ้าพื้นผิวใหม่ๆ
อ่าอ่าค่ะ
มีลาวาไหลมาทับอย่างเงี้ยก็จะเรียบนะครับอย่างดวงจันทร์อย่างเงี้ยเราจะเห็นในบริเวณส่วนสีเข้มๆที่เราเรียกว่าเป็นกระต่ายดวงจันทร์อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
เขาเรียกว่า มี geological age มีอายุทางธรณีวิทยาที่ใหม่มากแสดงว่ามันเพิ่งมีลาวาอะไรมาไหลทับทีหลัง
อืม มันก็มีอ่า
นะมันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงในขณะที่ไฮแลนด์ส่วนขาวๆมีแต่หลุมเต็มไปหมดนะครับที่การเปลี่ยนแปลงพลูโตเนี่ยเราเชื่อว่ามันอยู่ไกลดวงอาทิตย์มากมันไม่ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรละผิวมันน่าจะเต็มไปด้วยหลุมบ่อแต่พอส่ง New Horizons ไปจริงๆปรากฏว่าผิวมันเรียบมากเลย
ค่ะ อืม อืม
แสดงว่ามีพลังงานบางอย่างกลไกบางอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้นที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนอย่างมีภูเขาไฟอาจจะมีภูเขาไฟอย่างตองก้าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม เออ อืมอืมอืม
แต่เรายังไม่รู้มันมาจากไหนนะครับเป็นปริศนาอย่างหนึ่งที่เราต้องศึกษาต่อไป
อ่าบ้านแปลว่าโลกเนี่ยโดยเฉพาะเมืองไทยนี่ต้องอายุเก่าแก่มากนะอาจารย์เพราะเรามีหลุมอุกกาบาตเยอะมากเลย
จริงๆน้อยมากนะครับโลกเนี่ยพื้นผิวเรียบมาก
ตามถนน <laughs> ถนนหนทางถนนหนทางเราเป็น
อ๋อใช่หุ่นนทางใช่ ถนนทางนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
มีคนไปอาบน้ำในหลุมเราเป็นดาวอังคารเลย
ครับ
<laughs> อันนั้น man-made man-made
อันนั้น man-made ครับ
man-made โอ้โห
หลุมอุกกาบาต man-made
อ๋อแต่ว่ามันเออพูดถึงแล้วมันก็เลยทำให้แหมนึกถึงอีลอนมัสก์นะที่พาเราไปเที่ยวดาวอังคาร
อืม
เราคงจะเออได้เห็นอะไร
ครับ
คือคนธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นนักดาราศาสตร์หรือเป็น
อืม
มนุษย์อวกาศที่จะได้ไปมนุษย์ธรรมดาก็อาจจะได้ไปเห็นด้วยเหมือนกันนะอาจารย์อาจารย์ปรากฏการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับที่อื่น ในโลกนี้อีกมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์ แบบที่ตองก้าเนี่ย
ภูเขาไฟระเบิดเหรอครับมันก็คงมีเรื่อยๆอยู่ที่มากหรือน้อยนะครับแล้วอยู่ที่ว่านานแค่ไหนมันมีอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ว่านานแค่ไหน
อืม
มีภูเขาไฟที่เขาคิดว่าอาจจะระเบิด ไม่ช้าก็เร็วอยู่หลายอันที่ดังๆเนี่ยภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมที่พูดถึงไปแล้วถ้าระเบิดก็น่าจะเรื่องใหญ่แล้วหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเลยก็คือโยเซมิตี้นะครับที่อเมริกานะครับโยเซมิตี้เคยเป็น supervolcano ที่ใหญ่มากนะทุกวันนี้ก็ยังคุกรุ่นอยู่ซึ่งถ้าระเบิดเนี่ยน่าจะเรื่องใหญ่มากๆนะครับแล้วเราอาจจะคิดว่าเรื่องเหล่านี้ไกลตัวนะครับแต่อย่างตองก้าเนี่ยจริงๆมันไกลออกไปเป็นหมื่นกิโล
อ่าฮะ อ๋อ อ่าอ่า ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันรู้สึกได้ถึงที่นี่นะครับอย่างที่เราที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนักดาราศาสตร์เราต้องดูสภาพ
อืม
weather station สถานีอากาศเราอยู่แล้ว เพื่อจะดูว่าเราจะศึกษาวันนี้จะดูดาวได้ไหมนะครับ นักดาราศาสตร์เราพบว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆความกดอากาศมันมีปุ๊บขึ้นมา
อืม
นะครับ ที่เชียงใหม่ แล้วเขาก็ไปดูที่อื่น ปรากฏว่าอ้าวที่สงขลาก็มีที่ฉะเชิงเทราก็มีที่โคราชก็มี แล้วไม่ใช่แค่นั้นหอดูดาวใช่ครับหอดูดาวทางไกลอัตโนมัติของเราที่ออสเตรเลียกับที่เกาเหมยกู่ก็มีนะที่จีนนะครับมีหมดเลยแล้วหน้าตาเหมือนกันแสดงว่าไม่ใช่ฟลุกละถ้าอันเดียวอาจจะเครื่องรวนหรืออะไร
อ๋อเหรอคะ อืม อืมอืม
นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันทุกอันเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วมันเกิดขึ้นหลังจากภูเขาไฟตองกานะครับซึ่งก็เป็นน่าจะมาจากไอ้ตองกาเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คลื่นระเบิดที่คลื่นกระแทกเนี่ยออกมาตอนแรกมันออกมาเป็นคลื่นกระแทกเป็น
อ๋อ
shock wave แล้วมันก็ค่อยๆเปลี่ยนออกมาเป็นกลายเป็นคลื่นความกดอากาศที่ไหลผ่านนะครับตัวคนเราไม่รู้สึก
อาๆ
เพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกปกติอะไรนะครับมันไม่ได้เร็วพอถ้าเร็วมากอาจจะหูรู้สึกหูอื้ออะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้น
อาๆๆ
นะครับแต่ว่าเครื่องตรวจวัดมันเห็นได้ว่าอยู่ดีความดันเพิ่มขึ้น
อา
ซึ่งต่างประเทศนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ยังเห็นได้ไปทั่วโลกเลยจริงๆ
อืม
แล้วอย่างไอ้คลื่นเนี้ยผมก็เลยลองไปดูข้อมูลเครื่องตรวจอากาศของที่เราวัดไว้นะครับเพราะว่ามันมีเวลาต่างกันเกิดขึ้นจากที่สปริงบุ๊กก่อน
อืม
หลังจากนั้น 4 ชั่วโมงไปที่สงขลา
อ๋อค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเออ
หลังจากนั้น ค่อยๆไปนะครับ หลังจากนั้นอีก 9 นาทีไปที่โคราช แล้วหลังจากโคราชอีก 2 นาทีไปฉะเชิงเทราตอนแรกผมก็งงเล็กน้อยว่า เอ๊ะทำไมมันถึงโคราชกว่าฉะเชิงเทราแสดงว่าผิดแล้วหรือเปล่า เพราะว่าฉะเชิงเทรามันอยู่ใต้กว่าโคราชใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ปรากฏว่าจากตองก้าเนี่ยมันถึงโคราชก่อน นะครับโคราชใกล้ตองก้ามากกว่าประมาณ
อ๋อ
20 กิโล ซึ่งสอดคล้องกับความเร็วคลื่นเสียงที่เคลื่อนที่ประมาณ
อ๋อ
300 เมตรต่อวินาทีพอดี
ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มาถึงเชียงใหม่แล้วก็ไปที่เกาเหมยกู่เป็นตามทฤษฎีเลย
อา
ซึ่งต่อให
อ๋อ้
ผมสมมติว่าผมไม่มีข่าวว่ามีภูเขาไฟตองก้าระเบิด ผมดูจาก pressure wave พวกนี้ ผมก็สามารถบอกได้ว่า
ก็เดาได้
มีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนใต้
อาที่มันมหาศอาอา
นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีที่
เป็นพลังงานมหาศาล
ใช่เป็นวิธีที่เขาเคยตรวจพบว่ามีการระเบิดนิวเคลียร์อะไรทดลองนิวเคลียร์บนโลกเหมือนกันนะครับทำได้แบบเดียวกันเลย
อืม เออ นี่มันส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรทางธรรมชาติของเราไหมอาจารย์
ครับ ครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ อันนี้อย่างหนึ่งที่ต้องกังวลภูเขาไฟใหญ่มากๆนะครับ ถ้ามันระเบิดใหญ่มากๆนะมันจะปล่อยเถ้าภูเขาไฟนะครับเถ้าภูเขาไฟสีดำๆมันจะเป็นเมฆออกมาปิด
อืมค่ะ อา
แล้วมันจะทำให้อุณหภูมิสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเคยภูเขาไฟไอซ์แลนด์หนักๆส่งเถ้ามาอย่างเงี้ยเครื่องบินก็บินไม่ได้นะครับที่ตองก้าเนี่ย
อาใช่นะเครื่องบินไม่ได้
บริเวณรอบๆเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ ก็คือจะมืดไปสักพักหนึ่งนะครับคำถามคือหลังจากนั้นลมมันจะพัดไปทางไหน
อืม ค่ะ
แล้วมันจะ บังเอิญว่าตองก้ามันอยู่ค่อนข้างกลางมหาสมุทรนะถ้ามันอยู่กลางแผ่นดินนี่ก็คงเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
แต่ว่ากลางมหาสมุทรไม่ค่อยมีคนอยู่ยังโอเคบ้างนะครับ
อา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไหลออกมาได้ แล้วก็แน่นอนว่าพอมีภูเขาไฟระเบิดมีมวลแผ่นดินขนาดใหญ่เคลื่อนที่ใต้น้ำก็เกิดขึ้นสึนามิตามมานะครับ ซึ่งคลื่น
อืม
สึนามิก็เจอแล้วนะครับ สูงระดับครึ่งเมตรถึง1เมตรแล้วแต่ที่ไหนไปถึงญี่ปุ่นไปถึงอเมริกานะครับ
ค่ะ อา
ที่อ่าวไทยก็จะเข้ามาแต่ที่ไทยเนี่ยมันจะ มันจะ
มันจะ
ลดสั้นต่ำลงไปมากแล้ว
เล็กลงที่อื่นมา 2 ฟุต
อาจจะยังไม่ต้องกังวลมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภูเขาไฟมันมักจะทีเดียวไม่จบนะครับ มันมี after shock มันมีอะไรตามมา ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะมีลูกใหญ่กว่านี้ตามมาหรือเปล่า ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตาดูครับ
นี่มันจะกระเทือนทะเลไปทั้งหมดไหมอาจารย์มหาสมุทรแปซิฟิกอาหารทะเลอะไรอย่างนี้มันจะกระเทือนไปหมดไหมอาจารย์
อาหารทะเลอาจจะไม่ครับ เพราะว่าในน้ำไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับค่อนข้างไกลสัตว์น้ำมันก็ในน้ำมันก็
อ๋อ
ถ้าสึนามิแรงมากๆนะครับปะการังก็จะเสียหายอย่างสึนามิคราวก่อนที่ไอ้แถวแถวภูเก็ตเรานะครับบางเกาะอย่างปะการยังพบซากปะการังพังหมดอยู่เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นไปได้แต่ขึ้นอยู่ว่ามันแรงแค่ไหน
อ๋อ แต่ระบบนิเวศวิทยาใต้น้ำแถวตองกาแปซิฟิกนั้นอาจจะกระเทือนไปเลยใช่ไหมอาจารย์
แถวตองก้าก็คง
ไปเลย
รอบๆเกาะภูเขาไฟก็คงไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับ แต่ว่า
แปซิฟิก
มันเป็นส่วนน้อยมากเทียบกับมหาสมุทรทั้งหมดนะครับ ก็คิดว่ายังโอเคอยู่
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราต้องติดตามแหละเพราะว่าจริงๆแล้วดูเหมือนอยู่ไกลตัวเรานะแต่อย่างที่อาจารย์บอกขนาดอยู่ห่างกันเป็นหมื่นกิโลเนี่ยเรายังมีได้กระทบเรื่องของคลื่นแม้ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกนะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรอื่นๆตามมาอีกเนี่ยเราก็ต้องเตรียมรับมืออยู่ด้วยเหมือนกันไม่เป็นไรมีทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติคอยติดตามอยู่เดี๋ยวให้อาจารย์คอยรายงานให้พวกเราคนไทยได้ติดตามกันต่อไปด้วยกันละกันนะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะได้ความรู้มากเลยเราทำให้ติดตามเรื่องคือไม่ได้บอกว่าสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นนะแต่ว่าเป็นการเรียนรู้นะเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะมันเป็นวิทยาศาสตร์นะที่เราต้องเรียนรู้ในที่สุดแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะเรียนรู้ศึกษาความเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องตามกันเกาะติดไปเพราะว่าธรรมชาตินี้มัน
ครับ ครับสวัสดีครับ <laughs> ครับ
ไม่ใช่แค่โลกเราใบเดียวนะมันคือโอ้โห
อืมครับอย่างที่เห็นเลยว่าไปได้ทั้งระบบสุริยะ
ระบบสุริยะนะอาจารย์มหาศาล คือพอเห็นอย่างนี้แล้วนะตัวเราเรื่องของเรานี่มันเล็กนิดเดียวนะคะ
ครับ อืม
ถ้าเทียบกับสิ่งที่มันมีอยู่ในระบบสุริยะนี้นี่มันโอ้โหเราจิ๊บจ้อยสุดๆเลยนะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะดร.มติพลตั้งมติธรรมนะคะนักวิชาการด้านดาราศาสตร์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติและนี่คือรายการช่วยคิดช่วยทำถ้าคิดว่ารายการวันนี้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับเรื่องราวของธรณีวิทยาและดาราศาสตร์ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะถ้าอยากชมรายการตอนต่อไปก็กด
ใช่ ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
Subscribe กันด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการช่วยคิดช่วยทำแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดยเฟอร์เมนเต้ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์